สวัสดีค่ะตาดำนะคะ ที่ปรึกษาฝ่ายขายค่ะ บริษัทมารวยมอเตอร์ประจำการอยู่ที่ตำบลทับคออำเภอทับคอจังหวัดพิจิตรนั่นเองเราเปิดบริการนะคะทั้งหมด สี่ สาขานะคะ อย่าลืมนะคะมาใช้บริการของเรา จะมีตำบลทับคอค่ะ แล้วก็จะมีสาขาที่ สอง ค่ะที่พิจิตร สาขาที่ สาม อยู่ที่บึงนาราง และสาขาที่ สี่ อยู่พิษณุโลกค่ะ วันนี้นะคะตามจะมาแนะนำนะคะ เจ้า โตโยต้า Revo มาในโทนสีขาวค่ะ สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Prerunner เครื่อง สองจุดสี่ ขับเคลื่อน สอง ล้อค่ะ ตัวนี้บอกจะบอกเลยว่าสุดคุ้มมากๆ และที่สำคัญระบบเกียร์ออโต้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ โตโยต้า Revo นะคะ ตัวนี้มาในโทนสีขาวค่ะ โฉมปี สองพันสิบห้า ค่ะ มีไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะ ให้ หนึ่ง คู่ ระบบเครื่องยนต์นะคะ อยู่ที่ สองจุดสี่ นะคะ ระบบเกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้เป็น automatic นั่นเองนะคะ เป็นตัวสูงค่ะพี่ๆ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ไม่ถนัดขับเกียร์ธรรมดา หรือเรียกกันว่าเกียร์ manual
จัดหนักจัดเต็มกับมารวยมอเตอร์ ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือเลือกรับเงินกลับ หนึ่งแสน บาท พร้อมโปรโมชั่น ช่วยผ่อนอีก เจ็ด เดือน หรือรับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สามร้อยหกสิบห้า วัน สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสอง หรือ ไลน์ มารวยมอเตอร์ หรือโทรหาก้อยได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หก สาม หก สี่
แนะนำคันนี้เลย ทรงสวยทรงใหญ่ทรงสูงนะคะ สมาชิกในครอบครัวไปด้วยกันหมดแน่นอน เดี๋ยวพาไปชมด้านในเลยค่ะ สำหรับโตโยต้า Revo คันนี้นะคะ ภายในด้านในนะคะ จะได้ระบบเกียร์นี่นั่นเอง เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นออปชั่นตัว E นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ มีระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ มี Airbag นะคะ หรือเรียกกันว่าถุงลมนิรภัยทั้งสองด้านมี สอง ลูกนะคะ คันนี้เราก็มี เอฟ เอ็ม ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม ตัวนี้จะไม่มีจอนะคะ จะมีโหมดลูกเล่นให้เราปกติ มี control booth ที่พวงมาลัยสามารถบลูทูธแล้วก็โทรได้นะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เป็นโหมดเครื่องเสียงนะคะ จะอยู่ที่ออปชั่นพวงมาลัยของเราเลย ส่วนเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะปรับมือธรรมดา ไม่ใช่ระบบไฟฟ้า เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ผ้าหนังของโตโยต้าเลย ดูแลทำความสะอาดง่ายมาก ระบบเซ็นทรัลล็อกอัตโนมัติทั้ง สี่ ฝั่งนะคะ อ่า ไปชมด้านหลังค่ะ สำหรับนะคะบ้านใดบ้านไหนนะคะ ที่มีสมาชิกในครอบครัวเยอะ สามารถบรรจุนะคะ ผู้โดยสารได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนเลย เท่าที่ตามมองนะคะ ขึ้นไปได้เลยนะคะ ไปไหนไปเป็นครอบครัวได้ ไม่มีการที่จะว่าไปไม่หมด ถ้าไม่หมดต่อด้านหลังกระบะได้นะคะ ตัวนี้อ่า ได้สี่ประตูแล้วยังได้กระบะบรรทุกของค่ะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรรับเหมาก่อสร้าง ทำนานะคะค้าขายไปได้ค่ะ ถามว่าไปได้ไหมไปได้แบบโฉบเฉี่ยวเลย เพราะว่าโซนด้านหลังนะคะ กว้างมากนะคะ ตัวนี้กว้างมากจริงๆนะคะ มาในโฉมตัว E คือสามารถที่จะใส่ลากปุ๋ยลากยา วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ นานานะคะ ขึ้นได้เลย หรือจะแบบเด็กๆ อยากจะนั่งหลังก็ไปได้นะคะ สมรรถนะในการขับขี่นะคะ วิสัยทัศน์ในการมองแบบกว้างไกลมากโตโยต้าหนึ่งได้รถแบรนด์หลักอยู่แล้วนะคะ ที่ใครๆก็รู้จักไม่ต้อง present อะไรมากมาย คันนี้นะคะตาดำให้ฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีภาษีพรบฟรีประกันภัยประเภทหนึ่งจอง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ค่างวดนะคะ เบื้องต้นเลย ให้ปลอดดอกเบี้ย สามร้อยหกสิบห้า วัน คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า ราคาไม่แพงค่ะ ห้าแสน กว่าบาทเท่านั้น ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวนี้นะคะ โตโยต้า Revo ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ขับฟรีปลอดดอกเบี้ย สามร้อยหกสิบห้า วัน ค่างวดสตาร์ทอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ มีก่อนปิดก่อนดอกเบี้ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องค่ะ อ่ารถเรานะคะ การันตีเรื่องความชนน้ำท่วมนะคะ ไม่มีแน่นอนสำหรับตัวนี้ หมุดแม็กอาร์ตอยู่เหมือนเดิม หัวน็อตอยู่เหมือนเดิมนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ เพจนะคะอยู่เหมือนเดิมทุกอย่าง เอาไปใช้แล้วไม่ถูกใจให้เปลี่ยนได้สามคัน รถเรานะคะ มารวยมอเตอร์นะคะ รับประกันหลังการขายนะคะ เครื่องเกียร์เฟืองท้าย สาม เดือน เก้าสิบ วันกันเลยทีเดียว ถ้าเป็นนู่นนี่นั่นเอามา service กับเราได้ ไม่เสียค่าช่าง ไม่เสียค่าอะไร ภายใน สาม เดือน เก้าสิบ วันนะคะ ที่รับประกันของรถคันนี้ อย่าลืมโปรโมชั่นคันนี้ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีภาษีพรบประกันภัยประเภทหนึ่ง ฟรีดอกเบี้ย หนึ่ง ปี สามร้อยหกสิบห้า วัน หรือท่านใดนะคะจะเลือกโปรโมชั่นจอง หนึ่งพัน แลก หนึ่งแสน ก็ได้ และอีกสุดท้ายท้ายสุดขับฟรี เก้าสิบ วัน เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าท่านใดนะคะดูแล้วชมแล้วอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามเป็นการส่วนตัว ศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด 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 สอง ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้เลยค่ะ Facebook นะคะ มารวยมอเตอร์เซลตะดำนั่นเองค่ะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะทักไปที่เพจก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามของมารวยมอเตอร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ตะดำสวัสดีค่ะ